ท่านผู้ชมครับมาดูในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันด้วยฮะซึ่งแน่นอนครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกสองที่เกิดขึ้น ทำให้หลายคนเนี่ยตกงาน
ค่ะ
ทำให้หลายคนนั้นมีภาวะในเรื่องของการถูกเลิกจ้างงานอะไรก็ตามแต่วันนี้ครับทีมข่าวของเราไปพบชายหนุ่มคนหนึ่งครับถูกเลิกจ้างจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า
อืม
ซึ่งแน่นอนครับเมื่อถูกเลิกจ้างแล้วก็หันมาเปิดร้านกาแฟดริปข้างทางครับเขาเนี่ยฮะเพิ่มจุดขายให้กับตัวเองนะเป็นกาแฟทำมือคั่วเองบดเองและที่สำคัญสร้างรายได้อย่างงดงามครับโดยโดยหนุ่มคนนี้ชื่อคุณคุณาวุฒิผู้กลางอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองครับเป็นชาวโนนสูงนะเขาบอกว่าเป็นหนุ่มหล่ออดีตพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเขาถูกเลิกจ้างงานครับหลังจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทได้รับผลกระทบจึงต้องตกงานนะท่านผู้ชมฮะแล้วก็หันมาเปิดร้านกาแฟดริปริมทางตั้งอยู่บริเวณริมถนนตรงข้ามห้างบิ๊กซีเทศบาลตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาโดยกาแฟที่นำมาครับส่วนใหญ่เนี่ยทำมือและคั่วเองนะฮะตามภาพนี้เลยมีเมล็ดกาแฟนำเข้าด้วยครับซึ่งกรรมวิธีการทำเนี่ยสุดคลาสสิกเลยนะเขาบอกแบบนี้ที่ไม่ต้องใช้เครื่องชงหรืออะไรเลยก็คือชงมือบดกาแฟด้วยเครื่องบดธรรมดาครับสร้างจุดขายแถมกาแฟยังมีกลิ่นหอมและรสชาติดีอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ นายคุณาวุฒิก็เปิดเผยนะคะว่าตนเองมาตั้งร้านขายกาแฟดริปริมถนน เพราะว่าบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างดีนะคะ
อืม
ร่มรื่นแล้วก็มีลมพัดโชยเย็นสบายลูกค้าก็ชอบค่ะ ตนเองเนี่ยเป็นคนชอบทานกาแฟนะคะ ได้ไปลองชิมหลายๆร้าน แล้วก็เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมจาก YouTube แล้วก็ Google
อื ม
ขายราคาก็แก้วละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะคะ
ครับ
กาแฟเนี่ยนำเข้าจากประเทศปานามา
อืม
เป็นกลิ่นสับปะรดนะคะ ส่วนกาแฟที่เอามาจากที่อื่นก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอธิโอเปียค่ะ จะเป็นกลิ่นมะกรูดแล้วก็กลิ่นกุหลาบ
อืม เฮ้ยน่าลอง
กาแฟไทยก็มีนะคะเป็นเขายายเที่ยงเนี่ย
เออ
อันนี้ก็โด่งดังเลยของโคราชนะคะกาแฟไทยแม่จันใต้จากเชียงรายก็มีนะคะจากหลายหลากหลายที่เลยทีเดียวสามารถที่จะเลือกได้นะคะ
ครับเออ เออ ครับ
เปิดขายตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ บริเวณริมถนนเทศบาลตำบลโนนสูงนะคะ รายได้ค่ะ ได้เฉลี่ยวันละ
อืม
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อยบาท
โอ้โห
หากใครสนใจมารับประทานค่ะ สามารถมาได้เลยตามที่อยู่ที่เราบอกไว้ค่ะ
ผมเลยนี่แหละฮะสนใจเลยฮะเดี๋ยวใช่ผมเป็นคอกาแฟอยู่แล้วผมสนใจตัวกลิ่นมะกรูดและกลิ่นกุหลาบฮะอยากลองมากจากเอธิโอเปีย
อ่าคอกาแฟ ค่ะ อืม แปลกใหม่นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าหาได้ง่ายๆเลยนะคะอะไรแบบนี้
ใช่ใช่แล้วทำมือแบบนี้ด้วยเอาสนับสนุนครับคนตั้งใจทำมาหากินนะคุณคุณาวุฒิผู้กลางอ่ะไปชมไปเยี่ยมชมไปเยี่ยมร้านกันได้ฮะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะที่อำเภอโนนสูงตำบลโนนสูงนี่เองครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ